สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูหมิวนะคะ จะสอนนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์เนาะ ซึ่งให้นักเรียนนำวิชาคณิตศาสตร์เล่มเล็กขึ้นมาเป็นรูปนาฬิกาแล้วก็เปิดไปที่หน้า 30 พร้อมๆกันค่ะ นักเรียนคะครูบอกก่อนเลยว่า นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูได้ นักเรียนสามารถหยุด stop เพื่อที่จะทำตามคุณครูไปทีละบรรทัดได้ เพราะว่าบางทีคุณครูอาจจะพูดเร็วนะคะ หรือเพราะว่าบางทีนักเรียนอาจจะจ้องมองจอโทรศัพท์มือถืออยู่ หรือคอมพิวเตอร์อยู่ แล้วนักเรียนจะต้องเผลอไปเขียนนะคะทำให้คุณครูพูดได้ไปไกลและนักเรียนยังเขียนไม่เสร็จเลย นักเรียนก็หยุด stop นะคะ ตอนนักเรียนฟังคุณครูนักเรียนหยุด stop แล้วนักเรียนก็ไปเขียนนะคะ ข้างๆบ้านครูอาจจะมีเสียงไก่ เสียงนก เสียงฝน เสียงรบกวนนะคะ นักเรียนก็เปิดเสียงดังๆในการฟังเนาะ จะได้ได้ยินเสียงคุณครูด้วยนะคะ <laughs> เปิดหน้าที่ 30 พร้อมกันนะคะ ใครไม่ทันหยุด stop นะ ค่ะ แล้วเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำสัก2ข้อนะคะ แล้วคุณครูจะให้นักเรียนทำด้วยตนเอง แล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันค่ะ เสร็จยังคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เปิดมาที่หน้า 30 นักเรียนจะเจอข้อที่ 1 แบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ เขาบอกว่าข้อที่ 1 เลย แสดงวิธีการหาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ จำได้ไหม จำได้ คุณครูจำได้ว่าคุณครูสอนแล้วว่าให้ย้ายข้างใช่ไหมคะ เราจะต้องย้ายข้างมัน เราจะต้องให้ไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย มันอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งของเท่ากับ ก็คือให้มันอยู่ฝั่งนี้แหละ ถูกต้องแล้ว แต่มันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งที่เราจะต้องย้ายข้างไปนะคะ เราจะต้องย้ายข้างไป มาดูนะคะ เราจะย้ายข้างไปยังไงนะคะ เราจะเอาสี่เหลี่ยมไว้เหมือนเดิม เราจะสี่เหลี่ยมตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราจะย้ายข้างตัวนี้นะคะ ไปฝั่งนี้ เราจะย้ายข้างของตัวข้างหน้านี้นะคะ ไปอยู่ตรงกันข้ามกับฝั่งเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งไปอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งการย้ายข้ามมีอย่างหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนไปก็คือเครื่องหมายนะคะ มีอย่างหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนไปก็คือเครื่องหมาย จากฝั่งนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหม พอย้ายเป็นฝั่งนี้ปุ๊บจะต้องกลายเป็นเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบ เป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง เป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะเป็นเครื่องหมายลบ ย้ายมันเข้ามาเลยฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือของเท่ากับใช่ไหมคะฝั่งซ้ายมือของเท่ากับจะเหลือแต่สี่เหลี่ยมเหมือนกับบรรทัดนี้เลยที่เขาโจทย์ให้มา สี่เหลี่ยมจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตัวเดียวส่วนฝั่งนี้จะมีตัวเลข2ตัวเลขซึ่งลบกันอยู่นักเรียนคะดูดีๆนะตัวเลขใดก็ช่างที่อยู่ติดกับเครื่องหมายเท่ากับนะคะมันจะอยู่ติดกับเท่ากับตลอดไปนะคะตอนนี้ติดเครื่องหมายเท่ากับดึงมันลงมาเลยค่ะ 121,635 110,000 100,000ขอโทษค่ะ 21,635 ซึ่งลบอยู่กับตัวเลขที่ย้ายเข้ามานะคะก็คือ 56,950 นั่นเองนะคะนักเรียนอย่าลืมเครื่องหมายจุลภาคนะคะอย่าลืมเครื่องหมายจุลภาคเป็นอันขาดการลบเสร็จปุ๊บนักเรียนจะต้องมีกระดาษทดซึ่งคุณครูจะไม่เปลี่ยนกระดาษทดไปหน้าอื่นคุณครูจะอยู่หน้าเดิมแต่นักเรียนต้องทดใส่เศษกระดาษของนักเรียนนะคะเรามาดูวิธีการทดกันเลยนะตั้งหลักนะคะตัวเลขมากจะอยู่ข้างหน้าเสมอจะอยู่ข้างบนด้วยนะคะลบอยู่กับ 56,950 อย่าลืมขีดเส้นนะคะตอนลบลบกันได้เท่าไหร่5ลบ0ลบได้นะคะ5ลบ0เหลือ5 3ลบ5ลบไม่ได้3ไปยืม6ตรงนี้ก็กลายเป็น13ตรงนี้เหลือแค่5นะคะ13ลบ5เหลือเท่าไหร่คะโอ้ถูกต้องค่ะเหลือ8นะคะ5ลบ9ลบไม่ได้5ไปยืม1 1ให้มา1เหลือ0กลายเป็น15 15ลบ9เหลือ6ถูกต้องค่ะ0นะคะ0ลบ6ลบได้ไหมลบไม่ได้นะคะ0ไปยืม2 2เหลือ1 0กลายเป็น10 10ลบ6เหลือ4นั่นเอง10ลบ6เหลือ4นะคะนะคะ10ลบ6เหลือ4นะคะต่อมา1ลบ5ลบไม่ได้นะคะ1ต้องไปยืม1ข้างหน้ามานะคะ1ข้างหน้าจะกลายเป็นให้มา1เป็น11และนี้เราจะได้11ลบ5 11ลบ5เหลือ6เก่งมากค่ะ11ลบ5เหลือ6นี่คือคำตอบนะคะเราก็จะนำคำตอบที่ได้มาเขียนใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแสดงว่าช่องสี่เหลี่ยมนี้เกิดจาก 121,635 ลบกับ 56,950 เราจะได้ 64,685 นะคะนักเรียนใช้ปากกาน้ำเงินนะคะเขียน ต่อมานะคะ นักเรียนก็ตอนนักเรียนตอบนะคะ ตอนนักเรียนตอบนะคะ คุณครูให้นักเรียนตอบเป็นตัวเลขไทยเนาะ ตอบ 64,000 จุลภาคอย่าลืมนะ 685 โอเค ใครตอบแบบนี้ ใครคิดเหมือนคุณครูแบบนี้ ติ๊กถูกเลย อ่ะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม โอเค เข้าใจนะ ไหนมาลองดูข้อ 2 กันสิ เดี๋ยวคุณครูพาทำอีกหนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาทำอีกหนึ่งข้อ ข้อ 2 ของเราก็มาแล้วทันทีทันใด ทันไวทันควร โอ้ย มีคนตอบมาให้แล้วด้วย โอ้โห ครูว่าคำตอบนี้นะ ไม่มีที่มา ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูก เราลองมาคิดกันดูดีกว่าเนาะ นะคะ อ่ะ เหมือนเดิมเลย เราจะต้องให้ฝั่งสี่เหลี่ยมนะคะ อยู่อีกฝั่งของเท่ากับโดยที่ห้ามมีตัวอื่นมาอยู่ด้วย เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้าย ฝั่งตัวเลขนี้มาอยู่ฝั่งนี้ แน่นอนค่ะ มันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ เมื่อมันย้ายผ่านเท่ากับมา มันจะต้องกลายเป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง จะต้องกลายเป็นเครื่องหมายลบ เรามาแทนค่าได้เลย จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับตัวเลขที่อยู่ใกล้เครื่องหมายเท่ากับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ 80,000 นักเรียนอย่าไปสลับนะ 813,763 ลบอยู่กับที่เพิ่งย้ายข้ามมาเนาะ 572,912 นั่นเองนะคะอ่ะมาลบกันในกระดาษทดนะคะ มาลบกันในกระดาษทดเลย กระดาษทดคุณครูหมิวอยู่ข้างบนหัวนี่เอง โอ้โห 813,763 ลบอยู่กับ 572,000 เครื่องหมายจุลภาคอย่าลืมเนาะ 912 การลบกันนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งหลักเลขให้มันตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนตรงกันนะคะ 3 ลบ 2 ลบได้เหลือ 1 6 ลบ 1 ลบได้เหลือ 5 7 ลบ 9 ลบไม่ได้ 7 ไปยืม 3 3 ให้มาเหลือ 2 7 กลายเป็น 17 นะคะ แต่นี้ 17 ลบ 9 เหลือเท่าไหร่คะอ่ะคิด 17 ลบ 9 เหลือ 8 ถูกต้องค่ะ 8 นั่นเองนะคะ ต่อมา 2 ลบ 2 เหลือ 0 จุลภาคลบจุลภาคได้ด้วยนะ เป็นจุลภาคนะคะ 1 ลบ 7 ลบไม่ได้ 1 ไปยืม 8 8 ก็เหลือ 7 8 ให้มัน 1 กลายเป็น 11 11 ลบ 7 เหลือเท่าไหร่คะ 4 ถูกต้องค่ะ ใส่ตัวเลขให้ตรงกันนะ 7 ลบ 5 เหลือ 7 ลบ 5 เหลือ 2 ตอบ 200,000 อ้าว คำตอบนี้ถูกเฉยแต่ผิด เพราะเขาไม่ได้เขียนเป็นตัวเลขไทย ตัวเลขตรงนี้ต้องเป็น 240,851 นั่นเองนะคะแต่ตรงนี้ต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เป็น 200,000 เขียนให้สวยคุณครูนะคะ 40,000 คุณครูเขียนในคอมเนาะ ตัวเลขอาจจะไม่สวย ให้นักเรียนเขียนสวยๆ ค่อยๆเขียนนะลูก โอเค ใครตอบแบบนี้เหมือนคุณครู ติ๊ก ถูกไปเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันคุณครูจะให้นักเรียนทำข้อที่ 3 นะคะ ทำข้อที่ 3 รอคุณครู ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 นะคะ ทำข้อ 3 4 5 นะคะ แล้วอีก 1 ชั่วโมงเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนทำ 10 นาทีแหละ นักเรียนทำเสร็จไว แต่คุณครูอัดคลิปกว่าจะเสร็จนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนทำเลย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ